สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโทรทัศน์ภาษามือเพื่อทุกคน Deaf Channel ค่ะ ดิฉันตั๊ดหรือว่าสาบุญญประเวศพิธีกรประจำรายการค่ะ รายการของเราได้รับการสนับสนุนจาก กสทช. True Vision มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านเช่นเคย คุณผู้ชมพร้อมจะไปชมกันหรือยังคะ เราไปรับชมในช่วง Deaf News กันเลยค่ะ Deaf News วันนี้นะคะ คุณผู้ชมนะคะจะได้พบกับข่าวที่น่าทึ่งมากๆ แพทย์ในโรงพยาบาลรัฐนอร์ทแคโรไลนาในประเทศสหรัฐอเมริกาได้ช่วยเด็กหูหนวกนะคะตั้งแต่กำเนิดให้สามารถได้ยินเสียง ด้วยวิธีการผ่าตัดใส่เซลล์การได้ยิน เข้าไปในสมองได้สำเร็จ ซึ่งเด็กหูหนวกคนนั้นก็คือ หนูน้อยเกรสันแฮม วัย 3 ขวบ ที่อยู่ในรัฐนอร์ทแคโรไลนา ซึ่งแพทย์นะคะได้บอกอีกว่า ในอนาคตนะคะ เขาจะผ่าตัดช่วยเหลือคนหูหนวกผู้ใหญ่ได้เช่นกันค่ะ
It's on now. Hi, great. Turn him up a little more.
Show me puppy.
Hi.
That's you. That's you. Grayson. Grayson.
Hi, buddy.
ค่ะสาเหตุที่หนูน้อยเกรสันนะคะไม่ได้ยิน เพราะเส้นประสาทคลอเคลียบกพร่องค่ะ ซึ่งเราทุกคนนะคะเกิดมาก็ต้องมีประสาทส่วนนี้ ถ้าใครไม่มีก็จะไม่สามารถรับรู้เสียงได้ค่ะ หนูน้อยเกรสันเป็นคนแรกที่ได้รับการรักษา การเชื่อมต่อเซลล์ในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งหลังจากนี้นะคะ น้องคงต้องใช้เวลาอีกหลายปีเลยล่ะค่ะ เพื่อพัฒนาการได้ยินให้ดีขึ้นต่อไป ช่วงหน้าคือช่วง Deaf Talk นะคะ เราจะไปพูดคุยกับน้องแนนแพรสยา ที่ได้รับรางวัลที่ 2 จากเวทีประกวด Miss Deaf International 2013 และคุณบีประธานชมรม PDAD ผู้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี นอกจากนี้นะคะ เราจะได้พบกับพิธีกรพิเศษของเรา รอติดตามชมในช่วง Deaf Talk ค่ะช่วง Deaf Talk วันนี้นะคะ เราจะไปพูดคุยกับน้องแนนแพรสยา สาวหูหนวกที่คว้ารางวัลมาฝากให้ชาวไทยทุกคนภูมิใจ ซึ่งเธอได้คว้ารางวัลมาถึง 2 ตำแหน่งด้วยกัน คือรางวัลที่ 2 Miss Deaf International 2013 และรางวัล Miss Deaf Asia ค่ะ สำหรับพิธีกรคนใหม่ของเราก็คือ น้องบิง ซึ่งจะรับหน้าที่เป็นผู้สัมภาษณ์ในวันนี้ เชิญทุกท่านรับชมเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมบิงธีรศักดิ์พรหมจันทร์ รับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ ช่วง Deaf Talk วันนี้ เราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญสองท่าน ท่านแรกเป็นตัวแทนไปแข่งขันในเวทีประกวด Miss Deaf International 2013 ที่ประเทศบัลแกเรีย และอีกท่านเป็นประธานชมรม PDAD สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นผมต้องขอถามน้องแนนก่อนว่า เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากกลับมาถึงเมืองไทยแล้ว
ก็รู้สึกมีความสุขค่ะ แนนเดินทางมาถึงเมืองไทยเมื่อวันที่ 1 ค่ะ
แล้วเดินทางไปแข่งขันเป็นอย่างไรบ้างครับ ได้รับรางวัลอะไรกลับมาหรือเปล่า
แนนได้รับรางวัลรองอันดับหนึ่ง Miss Deaf International 2013 และ Miss Deaf Asia 2013 ด้วยค่ะ
การฝึกซ้อมระหว่างการประกวด น้องแนนต้องทำอะไรบ้างครับ
ซ้อมเดินค่ะ ฝึกเรื่องการเต้น และได้ไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ ในประเทศบัลแกเรียด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละแห่งก็สวยงาม และยังมีกิจกรรมที่แบ่งเป็นกลุ่ม A B C D สนุกมากๆค่ะ
ยากหรือเปล่าครับ
ถ้าเป็นการสัมภาษณ์ก็ยากมากเลยค่ะ เพราะว่าต้องมีการจัดตำแหน่งก็เลยรู้สึกว่ายากค่ะ
การเดินทางไปประกวดครั้งนี้ น้องแนนได้รับความรู้อะไรจากการทำกิจกรรมบ้างครับ
อย่างแรกนะคะ ก็เรื่องความยากในการจัดตำแหน่งของการเต้น และการใช้ภาษามือสากล แต่แนนก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของคนหูหนวกจากประเทศอื่นๆค่ะ
น้องแนนคิดว่ากิจกรรมที่ยากที่สุดที่ได้ทำคือกิจกรรมอะไรครับ
ยากที่สุดเลยก็คือการซ้อมเดินและการซ้อมเต้นค่ะ เพราะว่าต้องแปลขบวนของคนหูหนวกเป็นเรื่องที่ยากมาก อย่างที่3ก็คือการแบ่งกลุ่ม แนนอยู่กลุ่ม C ต้องไปให้สัมภาษณ์ก็รู้สึกเกร็งและก็กลัวเหมือนกันแต่แนนก็พยายามทำค่ะ
ขอถามคุณบีนะครับ ทางชมรม PDAD ได้ช่วยสนับสนุนด้านใดบ้างครับ
เราช่วยออกแบบชุดประจำชาติสำหรับใช้ในการประกวดครับ ด้านที่สองเราได้เชิญดาราและนางงาม มาแนะนำวิธีเตรียมตัวต่างๆ ทั้งการแต่งหน้า การทำผม การเดิน และบุคลิกภาพครับ ด้านที่สามเราทำหน้าที่ประสานงานกับกองประกวด เพื่อขอความช่วยเหลือและความร่วมมือในด้านต่างๆ ที่จะส่งนางงามของเราไปประกวดครับ
น้องแนนได้รับรางวัลมาอย่างนี้ คุณบีรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ผมรู้สึกภูมิใจจนขนลุกไปหมดเลยล่ะครับ เพราะนี่เป็นครั้งแรก เมื่อก่อนเราส่งน้องๆไปประกวดไม่เคยได้รับรางวัลกลับมาครับ แต่ปีนี้ปี 2013 เราสามารถคว้ารางวัลมาได้ถึง 2 รางวัลด้วยกัน นั่นก็คือ Miss Deaf International และ Miss Deaf Asia ก็รู้สึกดีใจที่ตัวแทนของประเทศไทย ได้มีโอกาสคว้ารางวัลก็รู้สึกยินดีจริงๆครับ
คุณบีได้ไปต่างประเทศ และได้ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายแบบนี้ คิดว่าจะนำอะไรกลับมาพัฒนา PDAD บ้างครับ
สิ่งที่ผมอยากให้ความรู้กับ PDAD ก็คือการพัฒนาตนเอง ข้อแรกต้องมีความกล้า ข้อที่ 2 เป็นสิ่งสำคัญมากๆ คือเรื่องมารยาทของคนไทย เราต้องไม่ลืมว่าวัฒนธรรมไทยของเราเป็นอย่างไร ส่วนที่ 3 ก็คือการฝึกใช้ภาษามือสากล เป็นสิ่งจำเป็น เพราะภาษามือสากลใช้สื่อสารกันได้ทั่วโลกครับ
ขอกลับมาถามน้องแนนว่า น้องแนนแสดงความสามารถอะไรครับ
เรียนแสดงความสามารถการรำแบบสุโขทัยค่ะ
แสดงให้พวกเราดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เยี่ยมมากเลยครับ รำได้สวยมากๆ อยากให้น้องแนนช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนประกวด รอบ5คนสุดท้าย ตอนที่กำลังจะทราบผลนะครับ น้องแนนรู้สึกตื่นเต้นไหม แล้วเมื่อรู้ว่าตัวเองได้รับรางวัลรู้สึกอย่างไร
ตอนที่เหลือ 5 คนสุดท้ายในการประกวด ก็มีรายชื่อประเทศไทยขึ้นมาว่าสาวงามจากประเทศไทย ได้รับรางวัลที่ 2 ก็รู้สึกภูมิใจนะคะ แนนก็รำลึกและสำนึกในพระคุณ ของประเทศไทยมากๆเลยค่ะ
น้องๆหลายคนก็มีความฝันแบบนี้ น้องแนนอยากจะสอนอะไรให้กับน้องๆบ้างครับ
อยากให้น้องๆดูตัวอย่างจากการประกวดนะคะ ที่สำคัญน้องๆต้องหมั่นเรียนรู้ พี่อยากให้น้องๆนำประสบการณ์ต่างๆมาแบ่งปันกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมารยาทและเรื่องอื่นๆค่ะ
ตอนนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
อยากขอบคุณจากใจเลยนะคะ ก็คือชมรม PDAD ที่ช่วยสนับสนุนแนน ก็รู้สึกประทับใจมากๆค่ะ ที่ตัวเองได้รับรางวัลมาก็อยากขอบคุณ PDAD มากค่ะ
สำหรับวันนี้คุณบีก็มีข่าวสารดีๆ มาประชาสัมพันธ์เชิญคุณบีครับ
สำหรับในปีนี้เราเปิดรับสมัคร Miss and Mr. Deaf World Thailand 2014 กำลังเปิดรับอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ แล้วมาสมัครกับเราได้นะครับ
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณบีและน้องแนนมากๆครับ ที่ทั้งสองท่านให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรา และผมรู้สึกยินดีจริงๆ ที่น้องแนนได้รับรางวัลมาให้ประเทศไทย นับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้คนหูหนวกได้เรียนรู้ และเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับ วันนี้ช่วง Deaf Talk ของเราก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยทุกคนเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณบีประธานชมรม PDAD นะคะ ที่ช่วยส่งเสริมและสนับสนุนคนหูหนวกไทย และดิฉันขอแสดงความยินดีกับน้องแนนด้วยนะคะ เพราะน้องตั้งใจฝึกฝนนะคะ จึงทำให้ประสบความสำเร็จค่ะ คุณผู้ชมคะ Deafland แดนไทยวันนี้ เราจะไปพบกับพิธีกรคนใหม่ ซึ่งเป็นหนุ่มหล่อที่ทุกท่านเห็นแล้วต้องกรี๊ดเลยล่ะค่ะ เขาจะพาเราไปเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่น คุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเขาเป็นใคร ไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่วง Deaf Land แดนไทย คุณผู้ชมคงจะรู้สึกแปลกใจว่าผมเป็นใคร ผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมชื่อต้นวัชรินทร์ชาลีเป็นพิธีกรคนใหม่ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นจังหวัดที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยนะครับ คุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับ ที่นี่คือจังหวัดขอนแก่น และที่เห็นด้านหลังของผมนี่ก็คือ ซุ้มประตูเมืองขอนแก่นครับ ลักษณะของซุ้มประตูเมืองเป็นแบบปราสาทหิน ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมของภาคอีสานครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ นี่ไงครับ ส่วนด้านบนที่เห็นเป็นสีทองนั่นก็คือ พระธาตุขามแก่นครับ ส่วนด้านล่างลงมาเป็นองค์พระชื่อ พระลับ คุณผู้ชมคงจะเห็นกันแล้วนะครับว่าที่นี่มีผู้คนสัญจรไปมามากมาย ทั้งเดินบนทางเท้าและบนถนน ต่างก็มีรถแล่นเต็มไปหมดครับ เราจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ เรามาถึงกันแล้วนะครับคุณผู้ชม สถานที่แรกในวันนี้คือ ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์ครับ ซึ่งเป็นศาลหลักเมืองของจังหวัดขอนแก่น ที่มีผู้คนมาสักการะเป็นจำนวนมากครับ ไม่ว่าจะเป็นคนในชุมชนหรือคนทั่วไป ที่นี่ตั้งอยู่ที่ศาลาสุขใจ บริเวณถนนหน้าเทศบาลขอนแก่นครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าศาลแล้วนะครับคุณผู้ชม ผมต้องขอตัวเข้าไปไหว้ข้างในก่อนนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตผมนั่นเองครับ
ลองทำดูสิ หูดี
ตอนนี้เราก็ถึงขอนแก่นกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นก็ต้องสอนคำศัพท์ภาษามือให้กับคุณผู้ชมกันหน่อยแล้ว คำว่า จังหวัดขอนแก่นนะครับ ทำภาษามืออย่างนี้นะครับ จังหวัดขอนแก่นครับ คุณผู้ชมลองทำภาษามือตามผมนะครับ จังหวัดขอนแก่นครับ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น เราจะไปที่ไหนกันต่อดีครับ จะไปสถานที่ไหนกันดีนะ เอาล่ะ ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้ตามผมไปดูกันเลย เรามาถึงกันแล้วนะครับคุณผู้ชม ที่นี่คือบึงแก่นนครครับ ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวขอนแก่นนะครับ เพราะยามเย็นของที่นี่จะมีอากาศเย็นสบายมากๆเลยครับ มีสายลมพัดผ่านทำให้มีผู้คนมานั่งเล่นพูดคุยกัน มาออกกำลังกาย ส่วนเด็กๆก็จะมาวิ่งเล่นที่สนามเด็กเล่น และมาเล่นกีฬาประเภทต่างๆครับ ซึ่งสวนแห่งนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดถึง 603 ไร่ด้วยกันครับ มีนกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ เวลาให้อาหารนก นกจะบินขวักไขว่ไปหมดเลยครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นเรือถีบมาแล้วนะครับ เห็นแล้วน่าสนุกดีใช่ไหมครับคุณผู้ชม ถือเป็นการออกกำลังกายที่ดีอย่างหนึ่งด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นการถีบเรือครั้งแรกของผมเลยนะครับ วันนี้เวลาของเดฟแลนด์แดนไทยก็หมดลงแล้ว คุณผู้ชมต้องรอติดตามชมกันต่อนะครับ สัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนในจังหวัดขอนแก่น ต้องรอดูกันนะครับ ตอนนี้ผมเห็นมีของขายมากมาย ผมสนใจอยากจะซื้อของแล้ว ต้องขอตัวก่อนนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ
และนี่คือความสนุกสนานของรายการ Deaf Channel ค่ะ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Deaf International 2013 และ Miss Deaf Asia มีชื่อว่าอะไร ระหว่าง 1. แนนแพรสยา หรือ 2. ฟ้าภาวินี ใครที่ทราบคำตอบที่ถูกต้อง สามารถส่งคำตอบนะคะมาได้ที่เบอร์ 082-722-4900 ค่ะ ผู้โชคดีนะคะจะได้รับรางวัลเป็นหมวกแก๊ปเท่ๆค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Deaf International 2013 และ Miss Deaf Asia มีชื่อว่าอะไร 1. แนนแพสยา 2. ฟ้าภาวินี ทราบคำตอบแล้วร่วมสนุกกับทางรายการได้ง่ายๆ เพียงส่ง SMS คำตอบที่ถูกต้องมาที่เบอร์ 0827224900 ทางรายการจะติดต่อกับผู้ที่ตอบถูกท่านแรก รับไปเลยของรางวัลจากทางรายการ เฉลยคำตอบจากคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่า สัตว์ที่น้องฝนขี่ที่ทะเลหัวหินคือสัตว์ชนิดใด คำตอบที่ถูกคือข้อ 1 ม้า ผู้ที่ตอบถูกท่านแรกคือ คุณจิรานฤมลสิริ จากจังหวัดสมุทรสงคราม ทางรายการจะส่งของรางวัลไปให้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจร่วมกิจกรรมกับทางรายการ หรือมีคำแนะนำติชม สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่นี้เลยนะคะ ช่องทาง Facebook ที่ thaideaftv ช่องทางอีเมลที่ thaideaftv@hotmail.com และช่องทาง LINE นะคะที่ ID thaideaftv ค่ะ วันนี้รายการ Deaf Channel ของเราหมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ 3 ช่องทางนั่นก็คือ ทาง TNN 2 True Vision ช่อง 8 www.youtube.com/thaideaftv และ www.thaideaftv.com ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณกสทช True Vision มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย ที่ให้การสนับสนุนรายการค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าและดิฉันจะกลับมาพร้อมสาระน่ารู้กับรายการโทรทัศน์ภาษามือเพื่อทุกคน Deaf Channel สวัสดีค่ะ